สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะอู้ทุกคนไปโรงพยาบาลมาค่ะ มีอาการปวดข้อปวดตามนิ้วทุกคนค่ะ แล้วก็ไปตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นเกาต์เทียม โอ้ยตายแล้วตกใจมากตอนแรกเฮ้ยอะไรเนี่ยขนาดเราเนี่ยเป็นเกาต์เรายังเป็นเกาต์กอปอะเกาต์เทียมอะเฮ้ยอะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกคนค่ะว่าเกาต์เทียมมันคืออะไรโอ้จริงๆเกาต์แท้เนี่ยนะคะเกาต์โรคเกาต์เนี่ยคือนั้นเคยเล่าไปแล้วนะจริงๆเกาต์เนี่ยเขาก็คือเป็นโรคที่เป็นโรคข้ออักเสบนะคะที่เกิดจากการที่มีภาวะกรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงมากกว่าเจ็ดมิลลิกรัม per เดซิลิตรทุกคนคะและมันทำให้เกิดผลึกโมโนโซเดียมยูเรตทุกคนคะผลึกเนี่ยนะคะมันก็จะไปเกาะตามเนื้อเยื่อตาม อวัยวะต่างๆนะคะอวัยวะโดยเฉพาะระยางส่วนปลายพวกมือพวกเท้านิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยทำให้ทุกคนที่เป็นคนไข้โรคเกาต์เนี่ยนะคะเขาจะปวดตามข้อนะคะหรืออาจจะมีแบบก้อนโทฟัสนะคะซึ่งทำให้แบบคนไข้ปวดมากแบบมีข้อแบบ อักเสบมีข้อแบบก้อนโตๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเรียกว่าก้อนโทฟัสทุกคนค่ะอันนี้นะแล้วถ้าหากว่าไอ้เจ้าผลึกโมโนโซเดียมยูเรตเนี่ยนะคะมันไปที่ท่อไตทุกคนค่ะมันทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้เนาะโอ้น่ากลัวมากทุกคนค่ะอันนี้ก็คือโรคเกาต์ใช่ไหมแต่ไอ้เจ้าเกาต์เทียมเนี่ยเขาไม่ใช่ เกิดจากภาวะยูริกในเลือดสูงทุกคนค่ะไม่ใช่ไอ้เจ้าผลึกโมโนโซเดียมยูเรตทุกคน ความแตกต่างของเขานะคะคือว่าสาเหตุการเกิดค่ะสาเหตุของเจ้าเกาต์เทียมนะคะเกิดจากการสะสมของผลึกแคลเซียมไพโรฟอสเฟตดีไฮเดรตทุกคนเอาจริงแค่พูดก็คืองงแล้วยาวไปอีกเอาง่ายๆคือผลึกแคลเซียมนั่นเองทุกคนค่ะโอ้เห็นไหมอันนี้ก็คือเกาต์เทียมสาเหตุการเกิดเนี่ยเขาต่างกันกับเกาต์ปกติเพราะฉะนั้นเกาต์เทียมเกิดจากเจ้าตัวนี้จ้ะ เจ้าผลึกแคลเซียมเอาอีกทีนะงงแคลเซียมไพโรฟอสเฟตดีไฮเดรตจ้าตัวนี้เลยจ้าเจ้าผลึกนี้แหละมันเป็นตัวอันตรายถ้าทำให้เกิดภาวะเกาต์เทียมเกิดขึ้นหรือเรียกว่าสูโดเกาต์จ้าใครบ้างนะคะที่เสี่ยงต่อโรคเกาต์เทียมทุกคนค่ะเขาบอกว่าพบมากนะคะในผู้ที่อายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปค่ะแล้วก็พบได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะหรือว่าจะพบในบุคคลที่มีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อและระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายนะคะก็คือระบบเผาผลาญของร่างกายนั่นเองค่ะหรือเกิดในผู้ที่มีต่อมไทรอยด์นะคะทำงานบกพร่องค่ะหรือว่าผู้ที่มีภาวะแคลเซียมในเลือดสูงอันนี้ก็จะเป็นผู้ที่เสี่ยงต่อโรคเกาต์เทียมทุกคนค่ะการวินิจฉัยโรคเกาต์เทียมนะคะที่แม่นยำที่สุดนะคะคือการที่เจาะข้อไปตรวจค่ะเพราะว่าเขาพบผลึกแคลเซียมไพโรฟอสเฟตค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นการวินิจฉัยที่แม่นยำขึ้นนะคะแล้วจริงๆเนี่ยการป้องกันเกาต์ปกติเนี่ยค่ะก็คือเราสามารถทำได้เนาะอย่างที่เคยเล่าไปนะคะว่าต้องปรับเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมนะคะที่รับประทานอาหารหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสี่ยงต่อการสะสมของกรดยูริกในกระแสเลือดทุกคนค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนาะควบคุมการรับประทานอาหารการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะเออแล้วก็ยารักษาของเกาต์เนี่ยเขาก็มียาลดระดับยูริกในกระแสเลือดอะไรอย่างนี้นะแต่เกาต์เทียมนะคะเขาไม่ได้มียานะคะที่จะช่วยรักษาโรคนี้โดยตรงทุกคนค่ะเป็นเพียงแค่ยาที่ลดการอักเสบของข้อทุกคนค่ะ คุณหมอก็จะให้พวกยาแก้ปวดยาลดการอักเสบอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณหมอเขาก็จะรักษาสาเหตุนะคะที่มันทำให้เกิดการสะสมของเจ้าผลึกแคลเซียมตัวนี้เกิดขึ้นค่ะเห็นไหมทุกคนคะไม่ยากเลยนะคะพอเรารู้แล้วว่าเกาต์กับเกาต์เทียมนะคะมันไม่ใช่ของจริงของก๊อปอะไรเลยทุกคนค่ะจริงๆเขาก็เรียกเพราะว่าอาการมันคล้ายกันแต่ว่าสาเหตุของโรคมันต่างกันทุกคนเห็นไหมรู้แล้วใช่ไหมไว้เท่ๆทุกคนค่ะว่าเออเวลาเขาบอกเนี่ยมันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะทุกคนค่ะแล้วหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้พยาบาลยอดนักเล่าคนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ